วัดนาคนิมิตร เป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ในแขวงจอมทอง เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร วัดมีเนื้อที่ 5 ไร่ 1 งาน วัดนาคนิมิตรตั้งขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช 2405 บางครั้งชาวบ้านเรียกวัดนาค สร้างขึ้นโดยตระกูลสุขประมูล นอกจากนั้นยังได้ถวายเครื่องเบญจรงค์ประดับหน้าบันอุโบสถ แต่เดิมวัดแวดล้อมไปด้วยสวนผลไม้ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี พุทธศักราช 2410 เมื่อปี พุทธศักราช 2410 ชาวบ้านได้พบพระพุทธรูปเนื้อปูนปั้นในพงหญ้า จึงได้อัญเชิญประดิษฐานและสร้างวัด พระพุทธรูปองค์นี้มีนามว่าหลวงพ่อหิน อุโบสถของวัดมีบานประตูหน้าต่างลงรักปิดทองอย่างสวยงาม ประตูด้านหน้ามีลวดลายเทวดา ด้านขวาของอุโบสถเป็นวิหารหลวงพ่อหิน วัดยังมีเจ้าแม่กวนอิมพันมือ สำหรับงานประจำปีของวัดจัดขึ้นปลายเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายน ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ในวันเข้าพรรษาอีกด้วย และยังมีกิจกรรมปฏิบัติธรรมข้ามคืนอีกด้วย